สวัสดีครับ ลูกค้า FC ทุกท่านจากกิฟ P PROTIRE นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับกับ Honda CRV ลูกค้าใช้มา 230,000 ไม่เคยถอดช่วงล่างเปลี่ยนช่วงล่างเลย รื้อออกมาแล้วนี่ครับบานปลายเลยครับคุณลูกค้านะครับ โช้คหน้าเสีย คันชักนอกเสีย ปีกนกล่างเสียนะครับ เบ้าโช้คบนพังครับนี่แทบจะหลุดเลยครับ นี่ครับเบ้าโช้คบน เห็นไหมครับ ไม่แทบจะหลุดเลย นะครับ รื้อออกมาแล้วโอ้โห นี่ช่วยลูกค้า save save ไปนะครับบางตัวก็เสียแต่ยังไม่เปลี่ยนครับ ลูกค้าบอกช่วย save save หน่อยชั่วโมงนี้ก็เลยจัดให้ครับ นะครับเดี๋ยวจะทำการประกอบจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับขอบคุณครับมาแล้วครับอะไหล่ครบเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ของที่เสียนะครับอันนี้คือของใหม่ เดี๋ยวจะทำการประกอบนะครับผมขอบคุณครับนี่เรียบร้อยครับโช้คหน้า ยางกันฝุ่นยางกระแทกใส่เรียบร้อยครับ นี่ลูกหมากกระแทกนอกของตองนะครับผม ครับผม นี่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำการตั้งศูนย์ผมจะ รีวิวให้ดูอีกครับลูกค้า FC ทุกท่านขอบคุณครับเสร็จเรียบร้อยครับกับ Honda CRV ครับนี่ ใส่เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ จะทำการตั้งศูนย์อยู่นะครับ นี่ครับ โช้คหน้า นี่ครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปีกล่าง โอเคนะครับผมขอบคุณครับเสร็จเรียบร้อยครับกับ Honda CRV ที่มาทำการเปลี่ยนโช้คคู่หน้า ครบเซตเลยครับสำหรับคู่หน้านะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้ายางเบ้าโช้คบนนะครับยางกระแทกยางกันฝุ่นปีกนกล่างหมดเลยครับตัวนี้ตอนนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไปลองรถเรียบร้อยแล้วครับไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดหรือ FC ท่านใดสามารถนำรถเข้ามาตรวจเช็คช่วงล่างได้นะครับฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ